Yeah, everybody. Where you see me come so wanna pull me apart there, me touchdown.
สวัสดีค่ะ แนนนะคะ ไอซ์นะคะสวัสดีค่ะปูค่ะ ค่ะ ตอนนี้พวกเราก็มาถึงอุทยานแห่งชาตินะคะ ป่าหินงาม ก็คือด้านบนก็จะมีทุ่งดอกกระเจียว แล้วก็จะมีป่าหินงามที่สวยงามมากมายนะคะ ตอนนี้พวกเราก็กำลังจะขึ้นไปด้านบนนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี้พวกเราก็มาอยู่กันที่อุทยานทุ่งดอกกระเจียวนะคะ ตอนนี้พวกเราก็กำลังจะซื้อบัตรกัน ตามมาเลย ตอนนี้คนเยอะมากเลยอะ ขนาดพวกเรามากันแต่เช้า กำลังจะมาซื้อบัตรกัน 5 คนค่ะ นี่บัตรของพวกเรา5 คน
แล้วตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะรอขึ้นรถไฟกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ
จากจุดแรกนะครับเป็นค่าธรรมเนียมค่าชมอุทยานนะครับ ตรงนี้เสียเหมือนกันครับสวคือหนึ่งที่นั่งนะครับผมเป็นค่ารถนะครับ จุดนี้เป็นวิสาหกิจชุมชนครับผมต้องเสียเหมือนกันทุกท่านนะครับ จุดแรกนะครับสวถูกยกเว้นนะครับ
เสียค่ารถอีกเหรอ ตอนนี้นะคะ เราจะมาขึ้นรถกันนะคะ ต้องซื้อตั๋วขึ้นรถก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ ได้บัตรมาแล้วนะคะ ค่ารถกับค่าธรรมเนียมเข้านะคะ ตามมาเลยค่ะ รอเวลาขึ้นรถอย่างเดียว ตามมาเลยนะคะ
พอจะเดิมครับ
ตอนนี้นะคะ ขึ้นรถได้เลยค่ะ รถมาแล้ว
โอเคครับขึ้นนะครับ
ไปนั่งหลังนี่ นี่นั่งหลัง
เดินไปนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ
ตอนนี้พวกเราก็อยู่บนรถแล้วนะคะ เรากำลังจะเข้าไปข้างใน
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปทุ่งดอกกระเจียวกัน เดี๋ยวตอนนี้กำลังนั่งรถไปนะคะ อีกไม่ถึง 500 เมตรหรอกค่ะ ชมวิวไปเรื่อยๆก่อน
ถ่ายรูปร้อนหน่อยแล้ว
มองเห็นไหมว่ามันดอกไหนวะ
ตอนนี้ถึงลานจอดรถแล้วนะ
เดี๋ยวเดินไปค่ะถ่ายมาบอกด้วย ตอนนี้นะคะ เราได้ลงรถจากตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินต่อกันไปที่ทุ่งดอกกระเจียวนะคะ ตามมาเลยค่ะ นี่นะคะ เราได้มาถึงทุ่งดอกกระเจียวกันแล้ว อีกประมาณ 350 เมตรถึงค่ะ เหนื่อยมากไปเดินต่อ ตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินไปทุ่งดอกกระเจียวกัน เหนื่อยมากๆ แต่รู้สึกว่าบรรยากาศนี้เย็นมากอากาศไม่ร้อนเลย เหนื่อยจริง
อากาศดีมากเหมือนแบบเหมือนอยู่เชียงใหม่อะไรเงี้ย
ๆเวอร์ไปพี่ไอซ์เวอร์ไปเวอร์ไปไอซ์เวอร์ไป
อากาศดี
ว่าไงเหนื่อยไหม
สบายมาก
แต่ว่าคุ้มคุ้ม
สบายเลยค่ะ
นี่ก็เป็นจุดแรกนะคะ ที่เราจะเดินไปชมทุ่งดอกกระเจียวกัน นี่เป็นที่ พรมแดนแห่งพงไพรนะคะ ที่นี่ที่ยืนอยู่ตรงนี้คือ เทือกเขาพังเหยนะคะ เป็นเขตแบ่งเขตนะคะ อยู่ระหว่างภาคกลางกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันงดงามแค่ไหนไปเดินไปดูกัน ตอนนี้นะคะ เราถึงทุ่งดอกกระเจียวแล้วนะคะ นู่นเป็นไงคะ สวยไหมคะ นู่นทุ่งดอกกระเจียวนะคะ มันจะบานในช่วงนี้ แต่ที่นี่เขาเริ่มจัดงานกันตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายนจนถึงวันที่ 31 สิงหาคมนะคะ นู่นนะคะ หมอกกำลังลงเลยค่ะ สวยมาก ชมได้เลย ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจุดแยกของทุ่งดอกกระเจียวนะคะ สวยมาก ตอนนี้เราถึงทุ่งดอกกระเจียวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินชมไปเรื่อยๆเลยค่ะ เราก็ได้เดินมาทั่วแล้วนะคะ ทุ่งดอกกระเจียว ตอนนี้เราเดินมาสุดแล้วเราจะไปต่อที่ป่าหินงามนะคะ อันนี้คือบรรยากาศทางออกนะคะ แล้วก็มันจะมีรถจุดรับรถตรงนู้นนะคะ ให้คนเราที่เดินเที่ยวนะคะ ลงไปข้างล่าง ตอนนี้เรากำลังจะไปป่าหินงามค่ะ
เล็กๆน้อยๆกันบ้างอะไรนิดนึง หนูจะร้องแบบ สั้นๆจบๆเลยนะคะ คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันจริงมันคันอยู่ด้านใน คันหูทีไรแล้วขนลุกทุกที แม่จ้าหายาให้หนูหน่อย ไม่งั้นต้องคอยและเกาอยู่ตรงนี้นะอ้อยจะกินจะฉีดก็ขอให้เป็นยาดี จะลองให้ฉีดยาสัก4-5 ทีคันหูทุกทีแล้วขนลุกคนชันนะโอ๊ย
เราก็มาอยู่กันที่ป่าหินงามนะคะ ก็คือด้านหลังของเรา ค่ะจะเกิดจาก การกัดเซาะของน้ำแล้วก็ ลมนะคะ ก็จะมีหินที่มีลักษณะแตกต่างกันออกไป ก็จะมีหลายรูปแบบ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันข้างในนะคะ ก็จะกินพื้นที่มากกว่า10 ไร่ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยค่ะ ตามมันเลย ค่ะ ตอนนี้เราก็มายืนอยู่ที่หินฟีฟ่าเวิลด์คัพอยู่ทางด้านนู้นเลย เนี่ย เห็นไหม ก็จะมีรูปทรงก็คือข้างล่าง ใหญ่จาก เล็กจากข้างล่างแล้วก็ไปใหญ่ข้างบน เห็นไหมคะ สวยสวยมากที่หินถ้ำมองนะคะ ก็จะมีลักษณะหินคล้ายๆถ้ำ ซึ่งเป็นการกัดกร่อนของลมแล้วก็น้ำฝน เป็นปองเลย ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นหินแม่ไก่ยักษ์ จะมีลักษณะคล้ายๆแม่ไก่ เห็นไหมคะ อาจจะไกลไปหน่อย เราเดินเข้าไปไม่ถึง ที่เรายืนอยู่นะ ก็จะมองเห็นหินเอราวัณ ก็จะมีลักษณะเป็น หินหลายๆก้อนจับกันอยู่ แล้วก็มีช่องระหว่างกลาง ก็จะมีความสวยงามมาก ตั้งแต่หินที่เจอมาก็ชอบหินเอราวัณมากที่สุด ที่จะต้องลงไปกันแล้ว เพราะเราต้องไปสถานที่ต่อไป ตอนนี้พวกเราก็กำลังเดินออกจากป่าหินงาม ก็กำลังจะไปสถานที่ต่อไป เดี๋ยวเราไปพบกันสถานที่ต่อไปเลยนะคะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่สุดแผ่นดินแล้วนะครับ ตอนนี้ก็วิวทัศน์คนเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราลองไปดูตรงนู้นดีกว่า วิวสวยมาก ตามมาตามมา เราต้องเดิน ตอนนี้นะครับ คนเยอะมาก ไม่มีที่ไปยืนเลย ตอนมาฝนตกแรงมาก ตอนนี้แดดร้อนเลย ดูวิวข้างล่างครับ ตอนนี้สวยมาก
ต้องการมันลื่นนะต้องการ
นะคะเราจะไป ซื้อของฝากที่ของที่ระลึกจากทุ่งดอกกระเจียวนะคะ เชิญค่ะ
present ดิ
นี่นะคะแท่งนะคะ ถูกมากๆเลย มีพวงกุญแจด้วย อันนี้ทำมาจาก ลูกสะบ้า มะค่าเหรอ กับมะค่านะคะ น่ารักเชียว น่ารักอ่ะ นี่ค่ะพวงกุญแจ ไหนคะ ต้องลองไปตรงนี้มันจะมีที่นอน ไปทางยาว
เดินอะไรก่อนได้นะคะ140ทุกตัวทุกไซส์เลยค่ะ เสื้อเด็ก90 บาทนะคะ
นี่นะคะเป็นร้านของฝากอีกร้านหนึ่งเป็นประเภทอาหารขนมนะคะผลไม้แช่อิ่มผลไม้แช่อิ่มน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย
ชิมฟรีอ่ะ
ชิมได้ชิมได้ ชิมไหมคะชิมไหมคะ
เอามาโชว์
อร่อย อันนี้ รับครึ่งทางเนาะ
33อันนี้คืออันนี้
น่ากินนะคะ
เห็ดสุขภาพ
เห็ดสุขภาพค่ะ
ไหวแม่
ลองกินไหม
แล้วค่ะ
รักเห็ดเลยแหละ
ก็32 นั่นแหละปีนึงแม่ได้แค่นี้ ค้าเนี่ยทำอยู่
นี่คือแหนม แหนมเห็ดนางฟ้านะคะ
ตอนนี้นะคะ พวกเราก็ได้เดิน ชมเที่ยวเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ทุ่งดอกกระเจียวที่แนนไป เดินเที่ยวมานะคะ ก็สวยงามมาก ตอนเช้ามีหมอกลงหนามากสวยบรรยากาศนี่เย็นสบายค่ะ ฝนตกแรงมาก
ตอนนี้พวกเราก็คงจะเปียกแล้ว
ไปถึงงานเป็นไงคะไอ
สวยสวยมากค่ะ เพราะว่าขึ้นไปแค่สองคน ที่เหลือ โอ้โห นั่งลิ้นห้อยกันเลย
เหนื่อยมาก แล้วที่ของที่ระลึกนะคะ สวยไหม
ของที่ระลึกมากมายนะคะ มีเป็นพวงกุญแจ รูปดอกกระเจียว มีพวงกุญแจมัดผ้า มีเสื้อสวยๆมากมายนะคะ มี สินค้าโอท็อปผลิตภัณฑ์มากมาย มีผลไม้แช่อิ่มนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลย
แล้วสุดแผ่นดินของพี่ปุ๊กล่ะคะ
อ๋อสุดแผ่นดินของผมนะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับ วันนี้ก็ ฝนค่อนข้างตกหน่อยก็สภาพอากาศก็อย่างที่เห็นนะครับ เปียกมากเลยตอนนี้
ค่ะเปียกทุกคนเลยกลุ่มของดิฉันก็ขอ present การท่องเที่ยวไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Yeah, everybody. Where you see me come, so wanna pull me apart, yeah, me touchdown. It's ready, me for ready for get on board. What? Pump up the music, man. Pump up the music, Mr. Taxi Driver. Go on, man. That's where me like, you know. Wow. Me like to come up on the street in Thailand, in the Bangkok, yeah.
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปี ติดอกชอบใจสาวสาวๆเมืองไทยนะก็ดูสวยดี ชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand Land of Smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ
ฉันและมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย ฉันและมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย ฉันและมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขี และมาอยู่เมืองไทย ฉันและมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย
That's what I'm talking about. Bump the song, bump the song. Yeah, brother.
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปี เช้านี้นึกคลึ้มใจ อยากเช่าหมอไซค์แล้วไปเที่ยวกระบี่ อันดามันละช่างน่าสนใจฝรั่งบอกอย่าไปนะ I want to see พอมาถึงฝรั่งตกใจ เฮ้ยส้มตำไทยแล้วมันแซ่บอีหลีฝรั่งบอกสบายไม่พรือ ไม่พรือไม่พรือรอยดีรอยดี ชอบกองัน ชอบลันตาเช้าเรือดีว่ารังบอกข้าวที่ชอบกองัน